กูไม่ดมแบบน้ำแล้ว
มึงนี่ มึงนี่โบราณโบราณเลย
โบราณเลยเฮียนี่ผสมผสมกาวดมเองวะเนี่ย งอนกูอีก งอนกูอีกพี่แต่งอน
มึงรีบกด ready เจน
กดโทษครับขอโทษครับ
เอาเลย
มันไม่กดกันวะ
Shut up and take take my money.
เทคมันมานี่
เต้นกดดิเต้นกดดิเต้นกดเออเปิดเปิดเลย
กดแล้วเลย
ตีสองขอตีสองพอ
เออเดี๋ยวผมไป
ที่เหลือ ข้างในเอเอาให้อยู่นะ
center เต้นเต้นเต้นยึดธงแล้วไปบันไดบันไดชั้นแรกนะ
โอ้ขออยู่เอบ้างเว้ย
อ่ะไปเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วจะเล่นหน้าละ
ตักกับเจนไปไปซี
ตักตักมาพี่นะ
แก๊ปดูบันไดอ่าสเต็กสเน็กนะครับ ผมดูบันไดนั้นให้
เล่นโฮธงดีกว่าผมว่าสองธงวะ
เออต้องเล่นโฮทงแต่ทีนี้เราโฮไม่อยู่ไง ได้ธงหน้าเสียธงหลังไง เสาสอง
คุณเจนนอกมาคุณเจน
เต้ยลุกไปแล้วลุก
ออกไปแล้วดูแล้วดูแล้ว
ไป center ตัวหนึ่ง
ดูไว้หน่อยดูไว้หน่อย ตาย
กลางกลางกลางสวย
สวย
เสียตัวอยู่ตรงเสา
มาลงมาแล้วพี่ ยัง
สองตัว
โอเค
มันแท็กกูละมันเห็นกูละ
เพราะผมวิ่งออกธงนะ
เจาะเลยดีกว่ามั้ง
น้องมาอยู่ตรงพี่เออพี่เดินฮะ ดึงจังหวะมันตรงนี้
เต้นอย่าให้หลุดนะตรงนั้นแหละอย่าให้หลุดอย่าให้พลาดด้วย
ไม่ต่าง
แก๊ปแก๊ปแก๊ปมันออกมาแล้วแก๊ป
ระเบิดไปแดก
โอ้โหแลกกับมันได้ไงวะ
โอ้
อันนี้ก็
โหย
ล่างวิ่งมาตวงล่างวิ่งมาตวงล่างเข้าตรงไปละตวง หน้าด้านมากเลยนะมึงเข้าตรง
ตายแล้ว
วายเฟลเหี้ย
แม่ง
โอ้ส่งไว้โอ้ส่งไว้
ได้ได้โหโห ตอนเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหมือนกาวที่โจ้มันดมน่ะ
ใช่ใช่
แบบนั้นเลย
หนูบ่ายสัตว์
นั่นนั่นนั่นอลิสกาวเริ่มออกอะ
มาดิเหี้ยยิงกูให้ตายนะไอ้สัตว์ไม่ตายกูฆ่ามึงแน่
มาดิ แตกไปละ
มา
ตัวหนึ่งโผล่มาละ
วิ่งล่างมาตัว
โผล่มาละโผล่มาละ
เฮ้ย
อุ้ยระเบิดไอ้สัตว์
โผล่มาละโผล่มาละโผล่มาละ
ลงไปแล้วนะ
นั่นไงสวยเลยมึง
โผล่มาละเฮ้ยเข้าไปแล้วนะ
โอ้โหเหลือสิบไอ้สัตว์ไป
จอดแล้วเอ้ยเก็บแล้วเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
มีเสีย ไปเอดีกว่า
เก็บไปแล้วหนึ่ง
เอาเอเลยเอาเอเลย
เอเลยเข้าเอได้ไปเลย
หัวมันมีห้องแลบตัวหนึ่งว่ะ
เติ้นตามมาเติ้นตามมา
แล้วเข้าอ่ะเข้าพร้อมกันนะไม่ใช่แบบทีละคนไม่ให้มันยิงตาย
มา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 เขา
ไปดูหลังบีให้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยออกมาแล้วมันออกมาตัวหนึ่งคือสองตัว สามตัว เข้าเลยแก๊ปจัดหน่อยจัดหน่อยเร็วๆลูกพี่
เข้าเลย เข้าเลย
ชักช้าไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
หมดดีดีดี
ที่จะ
เฮ้ยยังมียังมี
ตัวนี้ตัวนึง
ดักตรง
เอมมี่
แหละวิ่งไปหลังอ่ะ
ไป center หรือเปล่าดู
เรียกเคลียร์
เคนะเคนะโอเค
โอเคครับ กลับบีแล้วกูกลับบีแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยไม่
ใครจะกลับบีกับกูบ้าง
ดูแลไหมดูแลไหม
เจนเจนรอด้วยเจนรอด้วย
มาแล้วเกิดหลังบีแล้ว
เข้าธงได้
หวยเอ้ยภูเขาหนึ่งเจนภูเขาหนึ่งเจนภูเขาหนึ่ง
มาแล้ว
เคเคของที่ธง
เกิดตัวหนึ่งเกิดตัวหนึ่งเจ๊เกิดตัวหนึ่ง แม่ง เพื่อนด้วย
ช่วยเจนช่วยเจน
เขาตายหนึ่ง
โอเคสวยครับ
เจอเจอ
ตัวครับ
นูปล่อยสัตว์
เฮ้ยมาหลังบอกว่า
สวยพี่เจ้า
โดนระเบิดว่ะ
อยู่เด้งผมอยู่เด้ง
ไม่ไม่มันปามาเมื่อกี้
เติ้ลเติ้ลดูหลังดูหลังเกิดเกิดมึงอะเออใช่
เฮ้ยปักข้างหลังอะข้างหลังไปห้อง
ตัว
เฮ้ยเห็นนะ
แก๊ปอยู่เดียวไปก่อนนะ
บีบมันนะบีบมันบีบมัน
โอ้ยแม็กหมดว่ะเฮีย
โอ้ยโดนโดนโดนสองว่ะซีสอง
เฮ้ยเฮ้ยแม็กหมดสัตว์ชิบหายละ เข้าบีไปแล้วตัวหนึ่งว่ะ
เข้าเอได้เว้ย
เกิดตาม
อ่ะดีมากไปดูหลังเลยเพื่อนเพื่อนดูหลังเลย
หลัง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 
มีคนอยู่
ดูหลังเรายึดตรงไว้ก่อน
ตักเห็นศพเห็นศพมันบ้างไหม เจอศพมันบ้างไหม
มีมีสองตัวของผมบีสองบีสอง
ไปดูดู center คนนะ
เดี๋ยวกูดู
เกิดสามเกิดสามสาม
ไม่เกิด B มันเกิด B ว่ะแก๊ปดูมันไหม
เออดูได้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 
โอเคโอเค
ได้ปะ
ได้ได้ได้ มีตัว
แก๊ปแก๊ปดันตีมาเลยก็ได้ ตีตายไปหนึ่งละ
ได้บีใช่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่ เล่นปืนอะไรวะเนี่ย
เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งได้เลยได้เลย
ดีครับ
บีเสียเอาบีได้อยู่ไปเลย
เกิดเกิดเกิดนอกเหรอเกิดนอก
เกิดหิมะ B เกิดหิมะ B
มีมาบี
ตายหนึ่ง ตายสอง
โอเค
หิมะ B เกิดหมด
เหลือเหลือสองตัววิ่งเข้ามาละ
ใช่ spot ให้ละ
โอ้โหอะไร
ขอโทษมันยิงไง
มันจะข่าวอะไรขนาดนั้น
โอ้ยเฮียเอ็มสิบหกโคตรโกงอ่ะ
โทษโทษโทษ
ไปไปช่วยเพื่อนก่อนไปไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวมาน็อปชุบชุบตักหน่อย
คนต้องเยอะ ก็ซุ่ม กูว่าแล้วได้หลังดี
สวยครับสองเลย
ไปออกกันทำไมวะ
ออกได้ออก
ไปเช็ค A ไหมไปดู A ไหม
เฮ้ยห้องห้องห้อง
กูวิ่งไปเอแล้วไปกับเจน
ไปดิไป
โอ้เฮีย
เจนดรอปยาให้หน่อย
โดนให้แล้วเพื่อน ครับ
โอ้โหไม่ตายไม่ไหววะ คนเยอะเก็บจะเก็บสามเลยสัส
โอ้ย หลังนี่
โอเคดูท่าจะไม่ไหวเว้ย
มาสี่แล้ว
สวย
โจดูโจดูโค้งไว้โจกลับไปเอไว้เพราะโจใกล้สุดไปเลย
โอเคครับ
เอาคนที่ตายมาเกิดผมคนหนึ่ง
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
เตอร์มาพี่เจ
สปอร์ตไปแล้วสปอร์ตไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย
Center มา
มีอีกมีอีกน้อง
สอง
สแกนว่ะ
มามามาจากบีมาจากบี
Center มา center มา
ไม่ตายพี่
ตายป่ะพี่
ตายไม่รอดพี่ไม่รอด
โทษทีโทษที
โอ้ โอ้
ไหวไหมไม่ไหว
โอ้สามว่ะเยี่ยมสามสาม
เอเสียแล้วเว้ย เข้าบีเลย เสียแม่ง
ของโอหนักๆนะครับ
center ตัวหนึ่งโอ้โห
ตายตาย
เก็บ center แล้ว เข้าบีแล้วนะ มาเกิดกับกูมาเกิดกับกู อ๋อไม่มีเลยว่ะ
เอาเอเอมันเอเข้าไม่ได้เหรอ
เอเอเอเสียไปแล้ว
ไม่แล้ว
ได้อยู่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 
เต้นเสียไปแล้วไปออแถวๆนั้นแถวนั้นเยอะเสียเวลา
สอง
นี่ครับข้างล่างตัว
โอเคโฮเลยโฮดีกว่าโฮดีกว่า
ข้างล่างตัวเดียวใส่เก็บเสียงอยู่ข้างล่างตรงศพผมเลย
โหนะโหโห
ห้องเข้าห้องไปแล้วเข้าห้องแห่งความลับไปแล้ว
อุ้ยเกิดซ้อน
เอซี
อ่ะโอ้ยเชี่ยแมกนัม
เซ็นเตอร์มีตัว ตัดไป
ระวังนะ
เออเติ้ลอยู่อยู่ในแลบเติ้ลอยู่ในแลบ
กูกิมเดี๋ยวกูดู ดูนี่เองโจ้ไอ้แก๊ปมึงอยู่ข่าวไป
โหทงเลยโหทงเลยแผนเบนเล็กก็ได้ ทันละ
โอเค
Center นะ
เฮ้ยสองคนนี้เข้ามาคนนี้เข้ามา
คอนนี้คอนนี้คอนนี้
ตอนนี้ สอง
เก็บแล้ว connect เก็บ
สองเจนโอ้ยเหี้ยสอง
Center ตัวหนึ่งสแกนเข้ามาแล้ว
มันยิงมันยิงเพื่อนตายมันยิงเพื่อน
ยิง
เก็บ
ตาย
เราตาย
แล้วโอเค
บอกเลย
หลัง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 อะ หลังเอแลบแลบ
เดี๋ยวกูชุบให้
เจนเว้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปดู
มาตัวนึง
มันเกิดหลังได้ไงวะ
เจ็บหนักไอ้เฮียนั่นน่ะแม่งถอยเข้าไปข้างในแล้ว center ออกมา center center center
Center ออกมา หนึ่ง
สอง สามสัตว์ อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ
ไหวไหม
จะบินอยู่แล้วเฮีย
เอามาเอามา ชิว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 
โอเค เจนเจนหน้าบียังมีตัวนึง ถอยถอยเลยดีกว่าเจน
เก็บไปหนึ่งข้างบนอีกหนึ่ง
สองไม่บีสาม
เก็บไปละ
มีล่างมีหนึ่งวิ่งไปเอแล้ว
เก็บล่างละ
ล่างมีตัวยึด
ล่างล่างเก็บละ
ยึดเองยึดเอง วิ่งไปเอเลยคน
เซ็นเตอร์หนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไม่ไปทางกูโอเคเก็บละ
เซนเตอร์ลอง บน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 
ข้างบนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสองตัวสองตัว
เก็บให้แล้วเก็บให้แล้ว เก็บเก็บสามหมด
สวย
โอ้โหวันนี้กูหล่อเว้ย
เติ้ลเติ้ลไปดูหลังเอที่เกิดว่ะ ไปดูตรงทางที่วะ
นี่แหละกูเจ็บอยู่มึงวิ่งไปเลย
เอเกิดเอเกิด
นั่นไง
โอ้ยหลังเอ
เอเกิด
กูบอกแล้วเอเกิด
สองตัวที่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลับหลับดูหลับเลย
เอามาเอามามากูแค่มึงไปเช็ค ดีแล้ว
หนึ่ง
ดีโดนว่ะ
สอง
มันเกิดส้นตีนเลยกันวะเนี่ย
หลัง เอ สองว่ะใช่ป่ะ เคลียร์นะ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เฟสวยโฮเลยครับใครอยู่คนที่อยู่หลัง บี ถอยมาแล้วถอยมาเลย
เก็บแล้วเก็บเก็บบีไปหนึ่งเฮ้ยสองว่ะมีตัว มันยิงเพื่อนด้วย นั่นแหละแจ๋ว
ลายเฮียไปฝึกยิงมาใหม่นะ มึงอีกตัว หลังบีหนึ่ง
เชี่ยกูมันไม่เห็นตัวมันเลยเออข้างละ
สองว่ะสองสองสปอร์ตไปแล้ว
เก็บไปแล้วหนึ่ง
บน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 
เจ้านะเจ้านะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
บนบนบนกูสปอร์ตไป
ไอ้เหี้ย โอเคไปเก็บละโอ้ยกูหล่อเว้ยวู้
กูช่วยมึงยิงไอ้สัตว์
น้อยกว่าผมเจ้าพี่
สัตว์แม่งนุ้เหี้ย
เออเออ
ห่วยลาดโจ้
สี่
เออสัตว์แม่งลาดกู
ห่วยเพราะถุงกาวน้ำมึงใช่ไหม
<laughs> จีจี
ไปไปไปกลับบ้านไปนอนไปกลับบ้าน
ไอ้ควย
พักผ่อนขอบคุณมากทุกคนทุกคนดีมากครับ
เคียวเว้ยเคียว เคียว เคียวเอากูจะพิมพ์เคียว เออ นูบ